สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีมังกรถือได้ว่าเป็นราศีที่สิบของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ได้แก่แพะภูเขานะครับชาวราศีมังกรยังเป็นคนที่ควบคุมตัวเองได้ดีเป็นคนซื่อตรงและเป็นนักคิดนักปฏิบัตินะครับด้วยความที่ดาวเสาร์เป็นดาวประจำราศีผู้คนที่เกิดในราศีนี้จึงมีวินัยในตนเองและทำงานหนักมากชาวมังกรเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่มีประสิทธิภาพและทุ่มเทให้กับการทำงานให้กับความสำเร็จของตนเองเป็นอย่างมากนะครับพวกเขานะชาวมังกรทั้งหลายยังเป็นมืออาชีพในหลายๆสายงานเรียกได้ว่าสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้จากความสามารถของตนเองนะครับ นอกจากนี้นิสัยลึกๆของชาวมังกรแล้วยังรักอิสระเป็นอย่างมากพร้อมกับความก้าวหน้าไม่น้อยกว่ากันนะครับเรียกได้ว่าเป็นคนที่เก่งและรักอิสระนั่นเองนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานวันนี้อาจารย์ก็ จะกลับมาทำคลิปสุ่มพลังงานดีๆให้ทุกท่านได้ทราบนะครับจะมาในหัวข้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่านอยากสื่ออะไรกับท่านบ้างในช่วงครึ่งปีหลังของ สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปนะครับว่า คำทำนายนี้เป็นเพียงพลังงานณตอนนี้นะครับไม่ใช่คำทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะครับดังนั้นแล้วกัลยาณมิตรที่เข้ามารับฟังก็ขอให้ เก็บแต่สิ่งที่ดีกลับไปปรับใช้กับตัวเองนะครับอันไหนตรงก็รับฟังอันไหนไม่ตรงก็ปล่อยๆผ่านไปนะครับ เอาละครับอาจารย์ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้นะครับก็ขอ จับไพ่ขอให้พลังงานขึ้นมาตรงนะครับ พลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้นะครับมันเป็นพลังงานของ คนที่ หมดไฟในการทำงาน หรือกำลังท้อแท้กับชีวิตกำลัง สิ้นหวังกับชีวิต อาจารย์ขอขยายความนะครับ คือมันจะเป็นประมาณว่า ถ้าใครที่มีงานประจำอยู่ตอนนี้ก็เบื่อ ไม่อยากจะไปทำงานเลยนะครับอยากหยุดอยากพักอยากนอนเวลานอนก็ไม่ค่อยจะหลับแต่พอหลับแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะตื่นก็อยากจะนอนแช่อยู่อย่างนั้น นะครับเป็นต้นนะ อันนี้คือพลังงานที่ขึ้นมาวันนี้ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์เกริ่น อาจารย์จะไม่พูดนะครับว่าเป็นพระองค์ใดบ้างก็ขอให้ทุกท่านนะครับระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่าน เขาเรียกว่าบูชานับถือมานะครับก็ขอให้ รับพลังงานดีๆนี้นะครับดังนั้นแล้วท่านอยากจะบอกว่าสิ่งที่เป็นอยู่นี้ มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับตัวท่านเองในอนาคตนะครับเข้าใจว่าสภาวะนี้มันเบื่อจริงๆเพราะว่าทุกวันนี้มันทำแต่สิ่งเดิมๆตื่นเช้าไปทำงาน หรือใครที่มีความคิดมีไอเดียใหม่ๆอยากจะทำงานพิเศษอยากจะหาเงิน และ ใครที่กำลังทำอยู่เหมือนจะได้แต่ไม่ได้แล้วก็หมดไฟหมดหวังก็กลับมาทำงานวนไปพอกลับไปทำงานก็มีความทุกข์ก็มีปัญหาในที่ทำงานก็อยากจะลาออก แต่พอกลับมาแล้วจะลาออกก็ไม่ได้ นะครับดังนั้นแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านฝากมาเตือนว่า ขอให้เติมไฟ เข้าไปให้ตัวเองนะครับวิธีเติมไฟให้กับตัวเองคือ หนึ่ง จะต้องรู้ว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นจะต้อง กลับมาทำปกติเป็นทุกวันนะครับไม่ว่าจะทำงานประจำหรือคิดที่อยากจะทำงานเสริมไม่ว่าจะเป็นทำ YouTube ทำ Facebook หรืออทำขายของทำออนไลน์ทำร้านออนไลน์เข้าใน ไลน์ แมน หรืออะไรต่างๆก็ขอให้ลงมือทำ และขอให้ทำในทุกๆวันนะครับมันอาจจะไม่สำเร็จเลยมันอาจจะไม่เติบโตเลยแต่ขอให้คิดว่าร่างกายคนเรานะครับกว่าจะโตได้ต้องผ่านการรับประทานอาหารไม่ใช่แค่ทานวันเดียวแต่ต้องทานทุกวันทุกวันทุกวันมันถึงจะโต นะครับสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านหวังก็เช่นกันนะครับความฝันอยากจะมีอะไรอนาคตมันไม่ยากขอให้ท่านตั้งใจนะครับ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยสนับสนุนอยู่แล้ว และวิธีกำจัดความเบื่อหน่ายวิธีกำจัดสิ่งที่อ่ามันทำร้ายจิตใจมันบั่นทอนจิตใจอยู่ทุกวันนี้ก็ขอให้ท่านนะครับ คิดถึงคนที่ท่านรักโดยเฉพาะ คนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นลูกคนที่เรารักเราอยากให้เขามีอนาคตที่ดีอ่ะใครที่กำลังอ่ะมีแฟนวางแผนจะสร้างอนาคตร่วมกันก็ขอให้คิดถึงอนาคตนะครับขอให้คิดถึงคนอื่นก่อนนะครับพอคิดถึงคนอื่นเนี่ยท่านก็จะมีไฟที่อยากจะทำงานที่อยากจะทำอะไรในสิ่งที่ ท่านคิดเอาไว้นั่นแหละนะครับความสำเร็จมันแค่คิดอย่างเดียวมันไม่ได้มันต้องลงมือทำพอลงมือทำแล้ว เราเจอปัญหาอะไรเราก็มาศึกษาวิธี ที่จะรับมือวิธีที่จะแก้ไขทุกวันนี้มีมากมายความสำเร็จทุกๆคนที่สำเร็จในทุกวันนี้ไม่ใช่แค่คิดแล้วสำเร็จเขาลงมือทำเขาทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกอะไรผิดอะไรพลาดเขาแก้ไขนะครับดังนั้นแล้วพลังงานที่ขึ้นมาวันนี้ ก็ไม่ได้แย่ก็ถือได้ว่าเป็นพลังงานที่ดีที่จะมา เขาเรียกว่าดึงสภาวะจิตใจของกัลยาณมิตรให้กลับมามีไฟสู้อีกครั้งใครที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพก็ขอให้คิดถึงคนที่บ้านให้มากๆนะครับอะไรที่อยากจะทำขอให้ทำให้ลงมือทำลุยเต็มที่นะครับโอกาสที่จะสำเร็จมีแน่นอนใครที่อยู่ในกรุงเทพอยู่แล้วที่ทำงานประจำแต่อยากจะมีรายได้เพิ่มคิดอยากจะทำธุรกิจเพิ่มให้ลุยให้ลงมือสู้เต็มที่ให้คิดถึงลูกให้คิดถึงครอบครัวเป็นหลักว่า ภาพที่สวยงามมีเวลาพาครอบครัวไปเที่ยวมีอิสระในเรื่องของการเงินเป็นต้นนี่ก็คือจะเป็นสิ่งที่จะทำให้สภาวะจิตใจที่มันหดหู่ที่มันเบื่อหน่ายไม่อยากทำงานเนี่ย มันกลับเข้ามาสู้อีกครั้งนะครับอาจารย์ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะให้กำลังใจกัลยาณมิตรพลังงานขึ้นมาวันนี้อาจารย์ก็อยากจะบอกเพียงเท่านี้นะครับดังนั้นแล้วก็ขอให้กัลยาณมิตร รับฟังและก็กลับไปปรับใช้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับผ่านวิกฤตความหดหู่ในเรื่องของจิตใจนี้ไปขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ